สิมาผสมหัวอาหารให้ไก่ไข่กันค่ะพี่น้อง อันนี้คือรำเลยจ้ะ รำถ้วยหนึ่ง น่าจะถ้วยหนึ่งนะคะ ใส่น้ำลงไปนิดหน่อยค่ะ เอามาคลุกเคล้า เดี๋ยวเติมน้ำอีกนิดนึงจ้ะ อันนี้หัวอาหารไก่ไข่ของเราเนาะค่ะ เราบ่ได้ใส่ บ่ได้ให้อาหารไก่ไข่หลายอย่าง นี่เป็นข้าวปลายค่ะ ข้าวปลาย นี่เป็นถ้วยน้อยหนึ่ง แก้วน้อยๆ นี่ค่ะ แก้วประมาณแค่นี้ค่ะ หลังจากนั้นตัวนี้เป็นอาหารไก่ไข่ค่ะ เราใส่ผสมไปนิดหน่อยค่ะ เราก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกเทื่อหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ เฮ็ดแบบนี้เลี้ยงเองค่ะ แล้วก็ไก่ไข่สิไข่ดีเลยจ้ะ เขาก็บ่ค่อยเครียดค่ะ อันตัวนี้สิเป็นแหนแดงเนาะค่ะเนาะ เราตักขึ้นมาแล้วล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อย แหนแดงค่ะ แล้วมันก็คลุกเคล้าอีกเทื่อหนึ่งค่ะ แหนแดงบ่พอกินพี่น้อง เสร็จแล้วนี่เป็นใบผงชูรสนะคะเนาะ ใบผงชูรส เราสิหั่นเป็นชิ้นๆ ไว้แบบนี้ เราก็มาคลุกกันอีกเทื่อหนึ่ง นี่เป็นอาหารไก่ไข่ค่ะ ก็ใส่เป็นวัตถุดิบที่เรามีอยู่น่ะจ้ะ มาให้อาหารไก่ไข่เพิ่มนำ เพื่อลดต้นทุนในการซื้อหัวอาหารไก่ไข่ค่ะ หลังจากนั้นนี่ค่ะ นี่เป็นมันเบอร์รี่เนาะค่ะเนาะ มันร่วงค่ะ เขาก็สิมักกินค่ะ คลุกลงไปเลยค่ะ เพิ่มสารอาหารให้ไก่ไข่ค่ะ เขามักกินผลไม้ค่ะ ถ้ามีกล้วยสุกก็ได้ค่ะ บักหุ่งสุก กล้วยสุก บักม่วงสุกจั่งซั้นค่ะ ได้ทุกอย่างเลย ถ้าให้กินแต่หัวอาหารเขาสิบ่ค่อยมักกินหรอกค่ะ นี่ เสร็จเรียบร้อย บัดนี้เราจะเอาไปให้ไก่ไข่ค่ะ เราเลี้ยงแบบพื้นบ้านนะคะ อ่านว่า ไป หลบเด้อ นี่ ยิ่งมีผลไม้เขายิ่งสิมักแฮงค่ะ นี่ ไข่ นี่ค่ะ ไข่ เฮ็ดหม่องไข่ให้เขาอยู่เด้อจ้ะ แต่ว่าเขาบ่ไข่ เขาจิกกล่องออกหมดเลย เขามาไข่แบบนี้ก็ต้องปล่อยค่ะ นี่ มาเก็บไข่ นี่ค่ะ เขาสิบ่ค่อยไข่ใส่ตะกร้าหรือใส่หยังค่ะ เคยเอามาใส่แล้ว เขาก็ออกมาไข่ข้างนอกคือเก่า นี่เป็นไข่ไก่ของเราค่ะ